เกม ARBS วันนี้มีอัปเดตใหม่นะเอ้ย คือบอสทีเล็กถ้าฆ่าให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ปุ๊บ จะได้ skin ไปเลยเออ วันนี้ไม่ได้มารีวิว เพราะไม่มีเงินซื้อ <laughs> มันเหตุผลง่ายๆนี่แหละ มาวันนี้เราจะทำอะไร Yes เออวันนี้มีอัปเดต skin ใหม่แล้วผมก็ได้นะไอ เอาเรียกว่ามอนตัวใหม่ดีกว่า เอ้ยมันนานจังวะเดี๋ยวฟังเพลงนี้ไปกันเลย โอ้เชิด โอเควันนี้นี่คือสิ่งที่ผมสร้างตัวใหม่ไม่ใช่ตัวใหม่ เอาเอาเครื่องผมไปแล้วโอเค คือตัวนี้คืออะไร Kentrosaurus เฮ้ยพี่ เฮ้ย เอาหนามมึงเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ เคตัวนี้คือเคนโทแล้ว อีกตัวหนึ่งอาจจะว่าไง มาเดี๋ยวจะลองเปิดประเดิมเลยที่ตัวแรกเลย เอ๊ะ เคนโทเป็นสิ่งที่ผมเอ้ยเดี๋ยว โอ้เช็ดนะกุดมาผิดอัน เอ้ย โอเค ไหนจะลองสู้ไซเลนฮิตกับการ์ตูนแคทไหวไหม อืมใครบ้างไหวไหมโอ้ What the What the ไส้กรอกอีสานอินดิสมาสรุปตัวแรกคือ The Silent Head เอา เอาเฮ้ยพี่พี่ เอาให้แขนมึงเลย อ๋อ เอ้ยอีกข้างล่ะเฮ้ยพี่ อ๋อเครื่องผมไปแล้ว เออกดย้อนกลับแบบเออเออ เฮ้ยเซเลนฮิตใช้พวกมีแขนเดียวโอ้มีมาแล้วสองแขนไปสวยไหมราคาตั้งเยอะกว่านะ โอ้โห โอ้ไหว ถ้าสู้ไม่ไหวก็กระไรละ เคนโทเป็นเสาตระกูลสเตโกนะถ้าผมถ้าผมจะไม่ผิดแต่เชื่อข้อมูลผมมากเลย นะเอาจริงเออ ข้อมูลไอ้ที่ที่ผมพูดอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้เออจริง มาตัว เซเลโอ้ยเซเลเฮดน่าจะแพ้ไม่ได้นะ อืมเขาทำโมเดลสวยนะเซเลเฮดแต่เสียแค่เดียวปั่นไปหน่อย อ๋อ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 เออพี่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  ผมมีน้ำปักเต็มตัวเลยผมอุตส่าห์เติมน้ำให้เหมือนแคนโทจาก Ark Survival Evolved จะขึ้นรูปให้ จะขึ้นรูปให้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ เชเชเชไหวไหมไหวไหมไหวไหม โอ้ไหวไหม ส่วนคลิป เอส พี ศูนย์หกกับไอ ไม่ใช่ศูนย์ศูนย์หกผมยังยังทำยังไม่เสร็จนะแต่มันมีเอา แบบปัญหาพิพาททางเทคนิคเยอะ พอสมควรเลย โอเคเพราะฉะนั้นก็ทดลองไปก่อนกันแล้วกันเออ น่าจะแพ้มันไม่ได้นะ เซเลนเดส มาเลยคาเยอะกว่ามันนะเพื่อน โอ้เสียเห็นแล้วรถเป็นน้ำแล้วครับตอนนี้ว่าไง ตู้มเครื่องระเบิดโอ้ ตายหากันแล้ว โอ้โห เสียเลย อ่อนชะมัด มาต้องมาเจอตัวเลขก็ซิล่าแบบ อืม โอ้ผมไปละ ว้าว โอ้ โอ้ ก็ซิล่าเวอร์ชันจีนแดงโอ้เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เออพี่ เออทำไมพี่ไม่ออกมาด้วย นี่ ไปลุย โอเค ราคาเยอะกว่าจะสู้ไหวไหมก็ซิล่าจีนแดง ถ้าสู้ไม่ไหวก็กระไรอยู่ ใช่มันไม่ไหวมันไม่ไหว โอเค เอาไหวไหมไหวไหม โอ้โหโอ้โหชิมค้างมาแล้วว่าว่าไงว่าไง ว่าไงโอ้เคนโทยสู้ไหวไหมโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ตัวนี้มันมา โอเคไม่สนใจเลยดีกว่า เคเคสู้ไหวสู้ไหวไหมโอ้ เฮ้ยเคนโทมีการชนะไหมอยากชนะไหม ไม่มีครับโอ้โหโดนต่อยรัวๆแล้ว อัปเปอร์คัตแล้วว่าไงครับโอ้ พี่ถ้าเกิดคราวหน้าพี่ตอดแขนไอ้สองข้างก็ได้ เคโอโอ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมโอ้โห อือหือ เปิดจัดศึกเลยโอ้โหวันนี้ คลิปยาวไหมยาวครับขี้เกียจตัดด้วยนะเออ เคเค โอ้โหสู้โอ้โห โอ้โห เครื่องกูจะไปแล้ว โอเคโอเคโอเคสู้แล้วสู้แล้วว่าไงว่าไง โอเคโอ้โหโอ้โห โอกาสชนะไหมโอกาสชนะไหม อืม โอ้ยเอาอย่างนอนซะแล้ว โอเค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 ว่าไงว่าไงครับ ยังไงต่อครับวันนี้โอ้โห เสียงกลับมาอยากนอนเหมือนเดิมไปแล้วโอ้โห ทำเสร็จเดี๋ยวก็นอนแล้ว น่าจะได้ลงวันพรุ่งนี้เอ้ย เอ้ยสเตโกเอ้ยเอ้ยไม่ใช่สเตโกทุยแคนโททำดีมากครับโอ้ โอ้ จุ๊บโอ้โห ทีเล็กพยายามกัดสวนแล้วครับโอ้โห ตอนนี้เราพัฒนาจะได้แค่สามคู่ คลิปทำนานไม่ได้พื้นที่เต็มเอาไว้เล่นเกมด้วย เฮ้ยแล้วเล่นแล้วเลยผมเอาไปทำงาน โอเคโอเคเออ เออไหวไหมไหวไหมเขียนโทรไหวไหมเขียนโทรไหวไหม ไหวไหมเขียนโทรไหวไหมครับอีกแค่นิดเดียวเองคิดเล่นแค่นิดเดียว อ้าวกลายเป็นง่อยไปแล้ว โอ้โหแทงไข่แล้วแทงไข่เออไม่ใช่แล้ว แค่นิดเดียวแค่นิดเดียวแค่ทุ เออ โอ้โห อันนั้น โอเค รีบ เอ้ยไป คู่สุดท้ายน่าจะเป็นตัวที่เอ้ยยังยังพอได้อยู่ยังพอได้ ตัวสุดท้ายเอาเป็นใครดีเอ่ย โคสล็อกเออมันมี skin นะแต่ผมไม่มีเงินซื้อดิ เนี่ยไอ้ skin เนี่ยโคสล็อกกับไอ้ สเกิร์ต อืมก่อนไปคลิปก่อนไปคลิป เดี๋ยวลองนี้มานานแล้ว <laughs> มาสู้กอไหวไหม โอ้ยลุยเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โหจะสู้กอไหวไหมโอ้ ดับอนาถ โอ้โหโอ้ยเกียรตัดคลิปเว้ย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ไม่ใช่หรอกขี้เกียจตัดคลิปผมอะ